นั่นเด้อนั่นเด้อ
เออนั่นน่ะ
เดี๋ยวจงปองจงเปียงนี่จับมันใหญ่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวทั้ง
ใสน่ะตื่น ใส
เดินทางหัวเหี้ยวก็จะใส่มัน
คือลม จะได้ปลาลูกใหญ่นี่
เนี่ยว่าที่ตีใส่ลูกหน่อยแม่นบ่
ลูกใหญ่ ปูนลูกน้อยยาบๆไปเยอะพุ่นปูน
โอ้จังหวะ
มันวานใดบ่ทันวานใดก็หนูวานที่นั่น
เอาไปไต่อุ้มไม่
ไปหอดใส่เลย
นี่อยู่ในไต่
ถอยยังจักหน่อยนี่ถม ถอยออกจากวง
ยืนอยู่นอกซื้อเด่นว่าเขาไปดิดิ
นี่รอบๆมึงเนี่ยยาย
ไปเบิ่งรอบๆแล้วแต่มันค้าง
มันมีไฟอยู่หรือ
ว่าเขาหาเหี้ยเข้าไปจั่งซั่นล่ะให้มันอยู่ข้างๆมันจังบ่บังคน
ยังสี่เลย
เหี้ยกวง
เออจังซี่ล่ะ นั่นลูกในแหอยู่ อ่ะพ
เปลี่ยนปะ
ยังดี
เปลี่ยนไปสิบุลง
อย่างไปมันอ้อมซะก่อน วานแล้วครับรอรุ่นรอรุ่น
ปลาตำ
เออผุนไฟไฟไฟโอ้ไฟลองไปถอยกัน เนาะถอดหมวกลองไปถอยกัน มันจะตั้งผุนมันอันนี้
นั่นเด็กตีนไปเด็กตีนไปก่อนค่อย
เออโนโนยางมาทางพี่เด้อ
เออเออ
เนี่ยมันเจ็บดีเดี๋ยวเนี่ยมึงบอก
ไฟแล้วครับฟองอากาศขึ้นแล้ว ไอ้เสี้ยนเพิ่นลองหาเดี๋ยวลองเหยียบเผาอยู่ แหของตะวันนี่ครับไฟ
ไฟอยู่กลางเหีย
ถ้าบ่มีแนวข้างก็ ถือว่า ปลอดภัย
มันใจเสียรถวะเนี่ย
อืมไฟพี่น้องเมืองไฟไฟฟองอากาศ
ว่ามันใจเสียรถ
ฟองอากาศขึ้นแล้วครับรอรุ่นครับพี่น้อง
ไปเดียวนั่น ไปเดียวตัวใด
สองไฟสามไฟพุ่นละ ไฟหลายพุ่นไฟ
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งมึงทั้งเหียจังสิฮู้
เออเดี๋ยวให้เสี้ยนเพิ่นขึ้นทั้งเฮียถ้าบัดนี้รอเผาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าบ่มีแนว
โอ้โหเงี้ยพื้นปวงมันก็ยังไม่บ้านเนี้ยบ่ค่อย
ย่างกวงแล้ว
เพิ่นว่าบ่มีแนวค้างดอกเพิ่นว่า
แตกปานใดเด้
ฮะแต่ว่าบ้านเนี้ยบ่ค่อยแตกละแต่ว่าปวงแง่
ที่ว่าห้า ที่ว่าห้า
มันถอดจอม
น้ำ
เนี่ยทำอีกแล้ว
น้ำมันเลิกบ่
เตะตะกันไป
บ่น้ำเลิกบ่เสี้ยน นั่นน้ำเพียงนั้นติ
เออ
หืม
น้ำเพียงนั้นบ่
เออ
อืม
แล้วสันก็บ่ต้องขึ้นมาหมดทุกคนก็ได้ดอกนี่
อุ่นมันอยู่กลางจอมปลา
โอ้หันเตะข่อยอยู่ตีนเลยดิ
ไฟปึ๊บ ไฟโอ้
คนละโตมั้ง
ย่างอย่าไฟย่างอย่าพาไปเบิ่งเบิ่ง
โอ้ได้รอบสองรอบ
บอตัวนั้นมันอยู่กลาง
เออฉันลองลองพ่อมันติดลงเลิกโพดที่เข่งโพด
โอ้ผีบ้านผีพอดี งาใหม่งาเดียว
แล้วล่อลุ่นครับล่อลุ่น ฟองหันฟองอากาศขึ้นเต็มแหเลยครับมีแต่ฟองใหญ่ๆมีแต่ฟองเม็ดทอกำปั้น
คนละโตบ่
พูนทำเกิบแล้วครับ
นี่เนี่ยตัวนึงไฟอยู่นี่ดิ
ครับทำพร้อมแล้วครับพูนตำพูน
ตัวหนึ่งมันอยู่กลางแหแม่น่ะสมนี่
ตำพร้อมแล้ว
เออ
คนละโตปลาสองโต
อืมไฟอากาศครับไฟอากาศฟองอากาศ
แต่อยู่กลางแหอยู่หม่องเก่าเลย
เออปลาสองโตพี่ไอ้นี่ตัวหนึ่งอยู่พี่
มันแดนของมาหากันเหรอว่างันมันแดนของมาหากัน
ตัวหนึ่งอยู่หุ่น
อืม รอลุ่นครับรอลุ่นโอ้ฟองอากาศขึ้นบึมๆเลยครับนี่
นี่นี่เห็นว่านี่ ตัวหนึ่งอยู่หันตลอดเลย อยู่หมองเกือบ
โตมันตำตีนข่อยอยู่ตีนแหแล้วเหรียญนึงข้างนอก
เห็นเมื่อยคนเด้อครับพี่น้องจังสิลงไปเมือง
ปลาชะโดเนี่ยมันเป็นปลาที่ดุร้ายครับ
ขันว่าหนูเมื่อยบ่ทันกล้าลงไปดอก
อ่านแหบ่ปลา
หว่านแหแล้วไม่ไม่ยังสิจะเข้าไปไล่ควบเอาเลยเนี่ยบ่ได้อันตราย
นั่นเห็นว่าน่ะสม ตัวหนึ่งนอนอยู่จอมเลยดิ
ต้องรอให้ปลานี่แล่นอ้อมแห
นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
ให้ปลาเมื่อยเหนื่อยล้าซะก่อนนี่ครับไฟเห็นบ่
นั่น ปลาสองตัว
หายแห้งบ่ปลาดูนั่นน่ะ
โอ้ไฟฟองอากาศพี่น้อง
โอ้ยบ่เอาออกทางขางเบิ่งผู้อื่นได้ว่าเอาแต่ห้องอากาศอย่างเดียว
เอาเรียกฟอง
ใช่ตัวไปแน่พุ่น
เรียกฟองอากาศแล้ว
เบิ่งฟองอากาศก่อนเนี่ย
เบิ่งได้หัวแล้ว
สุดยอดครับนี่
นี่ครับนี่ครับนายหัวคนวานครับ
ว่านมันใจเลยนี่ตานี่
นี่คนนี่เป็นคนวาน
แต่ว่าท่านกาลงไป
เป็นพระท่านกาลงไปเอาครับ
บ่เขาคู่เขาว่าเลยปลาไม่เขามาไม่
ล่อให้ปลา เมื่อยล้าซะก่อน จังสิบ่แห้งเพิ่นว่าซั่น ลงไปตอนนี้ปลากำลังดีเดี๋ยวเกิดอันตรายได้ อดใจรอครับท่านผู้ชม รอลุ้น
เดี๋ยวปลาหลายๆคือตะเก้าไหลขูบขว้างแล้วบ่ได้สนใจ
อืมเห็นฟองอากาศขึ้นเดียวแล้วครับปูนปูนตำป้อมเกือบเต้นลงๆอยู่พุ่นครับพุ่น อืม
ตัวนี้อยู่เผาแล้วตัวนี้
อยู่วงเก่า
ตัวนั้นอยู่จอม
เออตัวนั้นที่จอมตัวนี้อยู่เผาครับ ไฟอยู่สองหม่อง
ไปไปหากันแล้ว
คาดว่าที่มีปลาอยู่นี่สองตัวเพิ่นว่าสันเทียนเพิ่นว่า
เรียนไปหากันหรอ
แสดงว่าแหบ่ทันปกหลัง ยัง
ผูกไว้สูงโพด
ยังแล่นได้อย่าไปปล่อยลงซะเพียงล่ะ
อืมยังดอก
ครับฟองอากาศ
มันมาอยู่น้ำกันหลายจังกลุ่มจอมถึงมาได้จังอยู่ได้หลาย
เออ เสียนั่นโซ่เลยเสียนั่นโซ่เลย <laughs> อยู่กลางจอม
ว่ามันต้องไปน้ำกันอยู่แล้วล่ะ
ฟองอากาศขึ้นแล้วครับ นี่เห็นฟองอากาศขึ้นคัก ฟองอากาศขึ้นมีแต่เม็ดใหญ่ๆเสี้ยนบ่เลยบ่ทันกล้าลงครับนี่ ฟองอากาศหยุดอยู่กับหม่องก่อน พอฟองอากาศนี่แล่นหน้าแล่นหลังนี่แสดงว่าปลาบ่ทันได้กัดแห ถ้าปลากัดแหแล้วฟองอากาศที่อยู่หม่องเก่าครับ ช่วงนั้นละเสี้ยนมันจึงจะลงไปเอา นี่ครับฟองอากาศ
ฟ้องไงโผดพระท่านกาลงดอกพี่น้องเอ้ย
ฟองอากาศก็ขึ้นเม็ดต่อกำปั้น
เอาคือว่าไฟอยู่ยับมาหากันแล้วคือไปอยู่ของเก่า
อืมไปอยู่พุ่นครับฟองอากาศ
ปลายังอันนี้อยู่
มันยังเรียนอยู่
ปลายังแล่นได้อยู่ครับเดี๋ยวให้ปลาเศร้าแล่นก่อนเดี๋ยวเสี้ยนมันจึงจะลงไป
เอาโล้นไป
รอรุ่นครับรอรุ่น
ตัวหนึ่งมันยังอยู่จอมมือเก่าอยู่
ไม้นี่ก็
จอมมันถึงยังโยนขึ้นอยู่หัน
เป็นแม่น้ำสาขาครับไม้นี่แม่น้ำสาขาแยกออกจากแม่น้ำมูลครับ
มันบ่ มันของยอมมันสูงเที่ยว
นั่นตัวตัวนั้นอยู่เลิกเลย
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงได้ดิ
อยู่ในเขตพื้นที่ ฝากมูลเฮาไปแล้วครับฟังจังหวัดสุรินทร์ไปละ
นี่แม่ปลายไหมไหม น้อยเดียววะนี่
แถวนี้นะที่เป็น เขตอำเภอรัตนบุรีมั้งแถวนี้ มูลแถวนี้
ลูกปลา
รอรุ่นครับรอรุ่น
ลูกก็น้อยๆต้น
ไฟบ่ทันนิ่งครับ
ลูกคือบ่หลายแต่เอาเวจะคือว่าลูกหลายแต่
ก็ละมู
พูนหลากหลายตัวอยู่หลากหลายอยู่มูล
ไม่ได้พักปอดเกิดที่นี่อีเชิร์ตเป็นสองเป็น ผมมาเอาแค่นั้น
อาเซียนครับป่านนี้
เขา
พื้นไฟสงบแล้วบานนี้ลง
มาเขามาถือจังหวะอันนี้อยู่
อืม
ถือจังหวะปลา
อาเซียนโนลงไปน้ำกัน
เขาสิออกพอดี
ตัวนี้อยู่นี่แล้ว
แค่นั้นเดี๋ยวกูจัดผู้เดียวเลย
ปุ่นตัวนี้อยู่ว่างเก่านี่ตัวนี้อยู่นี่
เดี๋ยวหยิบเหยียบตัวนี้ไว้ก่อน
ปลดอันนั้นลงไปแล้วก็ ปลดอันนั้นลงไปสักคน ปลดร่องเท้าเดี๋ยวเห็ดปลอมไว้ แล้วก็เสี้ยนลงไป เพราะว่าไฟนิ่งแล้ว ฟองอากาศนิ่งแล้ว
ได้ไหม ฮะ
ได้แล้ว
เออได้แล้วก็อยู่น้ำเสี้ยนหนูนี่หมองนึง
ตัวนี้อยู่สูงแฮะ
พี่หนูแล่นมาพี่ดิพี่
เส เรียนไปเส
ตัวนี้มันบ่ไปไสดอก <laughs> อยู่คือเก่าเด้อ
พี่มาตั้ง
เดี๋ยวรอลุ่นครับเสี้ยนเพิ่นกำลังหมุดหาอยู่
ได้หรอบ่ ว่าได้บ่
ใส่เลี้ยว
ได้ทั้งสองไป
อย่ามาใส่หัวหายอย่างเนาะ
ได้ทั้งสองไปครับ
ได้แล้ว
เออได้แล้วก็รอลุ่นครับพี่น้องมันเดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นทั้งเฮีย
ไปเบิ่ง ต้องไก่ตัวใหญ่กว่าอยู่กันสัก
หัว
โอ้ตัวนี้ก็ไฟไงสิ
ไฟคือจังซ้ำมันไฟเขี่ยนี่จะได้จะมาสั่งวางสันที
ตั้งแต่ยืนจับมือเดียวต้นโดนดิ
อ่านครับอ๋อแพ็คคู่ครับ
ปุ่นไฟอยู่นั่น
พูนตัวหนึ่งมันเขาสามที แพ็คคู่ครับ
ไล่ตีเนี้ยกัน
นี่บังนี่แพ็คคู่
บ่ได้เอาดอกลูก
เดี๋ยวจงไว้
สิปล่อยมันเลี้ยงลูกอยู่ตัวหนึ่ง
เออ
ปลามีสามตัว
ปล่อยไว้แต่เลี้ยงลูกกักตัวเนี่ย
ตัวกันหลายเนาะติ
เออ เนี่ยเบิ่งไฟว่ามันที่โตทอด
ตกเนี่ย
กกขานี่บ่แม่นตัวนี้
เริ่มตำแหแต่ละเทียเนื้อแหก็ดังบ่แห้งเนาะ
บ่เบิ่งเม็ดไฟแม่ทำเม็ดทำกำปั้นนี่แม้ว่าแต่สิโตละห้าโลหกโลพุ่นบ่แม่นตัวนี้
ดินมันลมแห้ง
แพ็คโคครับนี่หมานหมานแพ็คโค
หัว มันเสียงปลาดิน
สมพ่อจะเห็นกันไปงุ้มปลาบ่ใครหาว ที่อัน เงาเงาพวกที่ไปจับปลาในน้ำมันได้เสียใส่มันบ่ให้
ตาตี
มันมีคนตาตีจะคน เอาใช้ยกขึ้นในท่านผู้ชมเบิ่งกันหน่อยเสี้ยนหนูเฮือบขึ้นไปปลดฟังอยู่ พวกเราขึ้นไปปลดฟังสักก่อนไปพี่น้องถ้ารอไปรุ่นอยู่ฟังครับว่าจะได้ใส่น้อยหรือใส่ใหญ่
ก่อนพี่น้อง
จะไปรุ่นใส่ครับพี่น้องบาน
ไปหาจับปลา ไป
เสี้ยนหนูกำลังจะไปปลดจนไปเบิ่งว่าใส่น้อยหรือใส่ใหญ่
ไงก็ดีก็ทำงาน
อ่ะปลดออกจากแหให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
จับปลาให้พี่น้องพวกมึงกันนะสม
ใส่สามโล
เสี้ยนโนจัด แผลนี่ได้แพ็คคูครับ วิถีชีวิตของคนอีสานครับการทำมาหากิน
ของกูพี่น้อง
เอาใหญ่นั่นจับคนละตัว
อ่าจากคนละตัวโซ่เมืองเซียน
จับโดนตัวผู้ชื่อ
อาด ใส่นี่ที่ตัวละจักโลนี่
สองโล
ถึงสองโลป่ะครับนี่
ถึงถึง
ประมาณละสองโลครับแต่ละตัวนี่ประมาณสองโล อ่ามันมันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ